อ๋อเดินแล้ว อ่ะโอเคครับนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ S7 Edge นะครับว่าจะ เล่น PUBG ได้ขนาดไหนนะครับ หรือตั้งไม่ถนัด นะครับ ก็นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันเป็นเครื่องที่เขาเรียกว่ามันเป็นอดีตเรือธงนะครับ
There's the target. Tap right fire. Congratulations on defeating your enemies.
ผมว่ามันเล่นได้นะแล้วก็พอ
Your enemy's supplies.
สมควรเลยล่ะ
Check the crate. Pick up the scope.
ตอนนี้คือเนื่องจากเทคโนโลยีมันไม่ได้ ใหม่อะไรมากนะครับแต่ว่าแรม
The enemy is too far.
4 เนี่ยมันเพียง
Use the sights.
พอ
Tap left fire button to shoot. Took them down. Great work.
มีของเล่น มาขอบคุณครับแม่
Let's take a look at the rewards.
ครับ คือ จอมันสวยนะครับเป็น Super AMOLED ตัวนี้นะ ครับคือถ้าเครื่องใหม่เนี่ยมันก็จะ
Check the crate.
ประมาณ สัก
Pick up the supplies. Health recovery items.
น่าจะ 20,000 กว่านะถ้าผมจะไม่ผิดตอนเปิด
The bandage can only restore up to 75 points of health.
ตัวเนี่ย
The blue zone has appeared. Tap the flashing white area. The blues tap the button to close. The play zone is about to shrink. Get to the play zone as soon as possible.
ผมว่ามันเล่นได้ดีนะ
You are taking damage from the blue zone. Get back to the play zone as soon as possible.
คือตัว Exynos เนี่ยเขาค่อนข้างจะรองรับ เรื่องการเล่นเกมนะครับมันเป็นอดีต flagship เรือธง
You've made it this far. Finish off the rest to claim victory.
ก็เล่นเกมได้ลื่นนะครับระบบเสียงก็ดี ใช้ได้เลย ใครยิงวะ ลื่นไหล เนื่องจากว่าตัวนี้ผมไม่ได้ติดฟิล์มด้วยก็เลยลื่นนะครับ
Congratulations on completing this training. Head over to the main lobby to claim your reward.
ฮัลโหล ครับโอ้ยมีของมาส่ง เอาหมูไว้บนโต๊ะหรือเอาหมูไว้ในไหน โอเค นะครับเรามารีวิวนะครับ แรม 4 นะครับ ROM 32 เป็น Samsung S7 Edge นะครับเป็นสี Pacific Blue ถ้าผมจะไม่ผิดนะหรือว่า Light Blue อะไรประมาณนี้แหละ คือโดยรวมแล้วจริงๆแล้วเครื่องมันก็ไม่ใช่เครื่องใหม่อะไรนะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ มันเบามากคือเครื่องสมัยใหม่เนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันหนักไปหน่อยอาจจะเป็นเพราะแบตเตอรี่มันเยอะนะครับตัวนี้มันก็ได้เป็น RAM 4 ROM 32 CPU น่าจะเป็น Exynos 899 นะครับ น่าจะเป็น Octa Core นะถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าไม่งั้นก็น่าจะเป็น4หัวนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยจะบาง บางมากแล้วก็ดีไซน์เขาเนี่
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
ยจอโค้งสวยงาม มาก มีตัวมันเป็นเรือธงมันเป็นตัวท็อปของเขานะครับมันก็จะได้ทั้ง Wireless Charger ถ้าตอนนี้ถ้าคุณไปหาในตลาดเนี่ย Wireless เนี่ยต้องมีอย่างน้อยประมาณ10,000ขึ้นนะที่เป็นรุ่นท็อปๆของเขาที่จะมี Wireless มี NFC นะครับรุ่นพวกนี้ แล้วก็สภาพนี้นี่หายากมากนะครับเครื่องใช้งานน้อยๆมากแล้วก็ ถ้าคือจริงๆแล้วเนี่ยที่จอมัน หลายคนก็ถามว่าจอมัน burn ไม่ burn เนี่ยจริงๆจอมันไม่ burn เพราะว่า ถ้าคุณเปิดแสงเนี่ยเล่นเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดสุดตลอดเนี่ยมันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของจอที่เป็น Super AMOLED Plus นะครับ จริงๆอ่ะ burn มัน burn กับทุกรุ่นนะครับถ้าคุณใช้งานหนักๆจริงๆ ผมว่ามันลื่นมากเลยละเนี่ยดูดิ มันปรับไปยังไงเดี๋ยวดูก่อน กราฟิกก็ปรับสมดุลนะครับ frame rate ก็ปรับที่กลาง ให้ดูซิ ปรับได้เต็มที่ก็คือ HD นะครับ ภาพสวย คือ
Get in the car. Someone has been here. I'm out. Need ammo. Head toward this point. Get in the car. Get in the car.
พอดี ก็ตอบลูกค้าไปนะครับลูกค้าให้ความสนใจเยอะมาก จริงๆแล้วผมตั้งใจจะไม่ขายครับแต่แฟนเขาบอกว่ามันมีเยอะแล้วแล้วจะเก็บไว้ทำไมถ้าไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย ส่วนมากก็ตอนนี้อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ เล่นจนไม่ได้หลับได้นอน 4-5 เครื่อง เนี่ยมันก็ลื่นนะผมว่า สวัสดีครับ ครับผม
ตรงไหนครับเนี่ย
พี่อยู่ไหนแล้วตอนนี้
น้องจ้า
พี่เจอหมู่บ้านเคหะ2หรือยังครับ หมู่บ้านพี่ต้องเข้ามาในหมู่บ้านเคหะ2ครับแล้วตรงมาเรื่อยๆมันจะเป็นซอย3ซอย5ผมอยู่ตรงซอย5ถ้าพี่เจอป้ายซอย5ก็เจอผมเลย
Get in the car. Help! Help! Attack the mark.